สวัสดีจ้า
ไข่พันไข่แล้วนะครับ
จ้า ไปเก็บไข่กับน้องวุ้นกันจ้าวันนี้
ใครจะสั่งไข่จองได้นะคะ
ยายปินให้แน่
ครึ่งแผงเท่านั้นบาทคือด้วยนี่บาทตัว
ไข่ไก่เรานะคะ วันนี้นี่ค่ะ ห้างนี้มีอยู่สี่หน่วยนะจ้า ค่ะ วันนี้น้องวุ้นส่งคลิปเก็บไข่มาให้แม่นะคะ นี่ค่ะ รังนี้มีสี่ฟอง โอ้ รังนี้มีห้าฟอง
ไข่บ้านปลาเขียว
จ้า
ใครจะสั่งก็สั่งได้นะคะ
ค่ะ อันนี้มีสองฟองจ้ะ สองฟองนะคะ ยายก็จะทำความสะอาดรังนี้มีสองจ้า จ้ะ ไข่ไก่น้องวุ้นนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะจ๊ะ แผงละแปดสิบบาท รังนี้มีสามจ้า มีทั้งหมดห้ารังนะคะ รังไก่ไข่เรา ไก่มีทั้งหมดสามสิบตัวนะคะ
ตลก
เรียบร้อยค่ะ วันนี้ได้สิบห้าฟองจ้า
มีไข่พันไข่นะจ้าต่อไปเป็นไข่
ไก่สามสิบตัวจะมีสองคอกนะคะคอกละสิบห้าตัวจ้า
เป็ดนะคะ ไข่เป็ดก็มีค่ะ วันนี้กำลังเพาะพันธุ์
เด้อไปกันเด้อไปกันเด้อ
วันนี้กำลังเพาะพันธุ์
ได้แล้วค่ะ ไข่ไก่วันนี้สิบห้าฟองจ้า
ขายไข่กับไข่อยู่ค่ะ
อันนี้จะเป็นคอกไก่บ้านนะคะ คอกไก่บ้านกับเป็ด เป็ดยังไม่ไข่นะคะ อันนี้ไข่บ้านจ้ะ ไก่ไข่ไก่บ้านค่ะ นี่จะเป็ด เป็ดยังไม่ไข่นะคะ อันนี้เป็ดบารี่จ้ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับเก็บไข่วันนี้ของน้องวุ้นนะคะ วันนี้น้องวุ้นทำคลิปเองเก็บไข่มานะคะ อันนี้ลูกเป็ดค่ะ ลูกเป็ดกำลังอนุบาลนะคะ นี่ค่ะ อนุบาลไว้ค่ะ ลูกเป็ดน่ารักค่ะ จ้า ไข่ของเราวันนี้ก็ได้สิบห้าฟอง พรุ่งนี้ก็มาเก็บอีกนะคะ เพราะว่าคนสั่งไว้เยอะเลย นี่จ้า บรรยากาศบ้านสวนของแม่น้องวุ้นนะคะนี่ บ้านสวนนะคะ ก็ได้ถ่ายทำ ก็ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆอยู่จ้า มะละกอก็เริ่มโตแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาเก็บไข่ให้ดูจ้า ขอบคุณทุกการติดตามจ้า